คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดอี
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเนี่ยอีซัมซาพาปั่นนะคะพามาค่ะ Oriental นะคะความรุ่งเรืองของแบบภาคตะวันออกนะจ๊ะ เกมใหม่ PG นั่นเองนะชนะเงินรางวัลด้วยสัญลักษณ์ Y กำลังมาและสัญลักษณ์ scatter พร้อมตัวคูณ เกมใหม่พี่น้อง มาดูตารางการจ่ายเงินกันก่อนเลยนะคะ สัญลักษณ์ scatter มีคูณ2 Y ตัวนี้จ่ายแพง โอ้150เลย 80 60 นะคะ สัญลักษณ์บางตัวอาจกินพื้นที่ 2-4 ช่องของสัญลักษณ์และสัญลักษณ์แต่ละตัวเหล่านี้จะคิดเป็นสัญลักษณ์ระหว่างเดียว เอาหน่วยเงิน อ่ะ มันจะเป็นหน้าตาทั้งสี่ นะคะ ในทุกเกมใหม่หลังจากสัญลักษณ์ใหม่ได้ตกลงมา สัญลักษณ์ใดๆก็ตามที่มีกรอบสีทองส่วนใหญ่จะเป็นการชนะเงินรางวัล จะถูกเปลี่ยนเป็น Y scatter ตัวคูณ scatter นะคะ ตัวคูณ scatter ก็จะมีตัวคูณเข้าไปนะ อ่ะ 4 ตัวได้ 8 รอบ งบ 5,000 อ่ะ มาเริ่มเลยนะคะ bet 100เด้อค่ะพี่น้อง นะคะมา ป๊าดเดี๋ยวมาดูเลยว่ายังไง เอ้า คือเงียบแถบนี้ เอา คือเป็นแนวนี้เอา ยังไง ก็จะเป็นแนวนี้นะคะ ไป พวนนะมา กรอบทอง เอาเอจ้ะ เป็นแนวจีนๆนะคะ มนลักดอกเมยนะเอา Y มา Y จะไม่มีตัวคูณ แต่จะตัวคูณจะมาอยู่กับตัว scatter อันนี้ค่ะเป้าว้าเนี่ยเห็นบ่มาแล้ว ตรงมาอีกก็คือคูณ2มาเนี่ย เห็นบ่80คูณมาเลยนะคะ สุดยอดมาก นะคะ หมุนต่อไปบ่เนี่ย Y มา Y มันช่วยอะไรวะ นะคะอ่ะ อู้65จ้ะ มาเอาไงอุ้ย10ไหมไม่เข้า โอ้สุดยอด โอ้โห เดี๋ยวแบบเป็น60ก่อนนะ อ้าวนี่ scatter มาสิคูณมา มาเลย ตกลงอะไร ตัวแพงกับว่าเขาโอ้ยเนาะ เจค่ะ ว้า จุดหมายรัก ดอกเหมยมาอีก มาเลย นะคะเมื่อวานวัวกระทิงนะคะ OXXO นะคะสุดยอดมากจ้าแตกหมื่นไปเลย วันนี้เกมใหม่เข้าเลยนะจ๊ะ มา ไปครับ ว้ายมันได้มาละเนี่ย ว้าย อุ้ยสุดยอด จังหวะนี้ตกมา684 บาทนะคะ ไปต่อค่ะ เป็นยังไงเนี่ย คิวต่อมา โอ้โห ฟีเจอร์มันดีนะ โอ้ มันปังอยู่เดี๋ยว คูณ2มาเลยจังหวะนี้36เอาใส่มาอุ้ยขาดอีกหนึ่งตัว ขาดอีกหนึ่งตัว ป้าโถ มาเลยมาเลยบัดนี้ โอ้ คิงอ่ะ ไป โอ้โห60คูณ2มา เอ๊ะโอ้ย มา180ค่ะ10ต่อมาอีกโอ้ อุ้ย ขาดอีกหนึ่งตัว โอ้โห scatter ลงยากเหมือนกันนะ มา ไปโอ้โห คิวต่อค่ะ โอ้โห เจไหมว่า วายต่อมาสุดยอด คิงมาโอ้ยเนาะ ฟีเจอร์มันดีนะทุกคน อย่าลืมไปลองเล่นกันนะคะ เกมใหม่ชอบอ่ะ มันได้ดีอยู่เดี๋ยวนี้ ป๊าดโถ500เอา มาอีกเอาโอ้ยเนาะ เคต่อค่ะ เจต่อค่ะ โอ้โห80เอา10ต่อมาคูณมาอีกบัดนี้ จังหวะนี้สุด ลงอีก300อ่ะ เอต่อมา โอ้โห เอาไง เอาไง โอ้2 4มา จังหวะนี้ตกมา โอ้โห คิงกินเต็มเลย300ป้าโถบ่มาอีกเอาอุตส่าห์เงียบอ่ะ960นะจ๊ะ อ่ะพอสำนีนะคะทุกคนค่ะ อย่าลืมไปลองเล่นกันเด้อนะคะ เกมใหม่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลองเล่นกันได้เลยชอบอยู่นะคะ ใครชอบไม่ชอบคอมเมนต์มาบอกด้วยนะจ๊ะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมเด้อนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วเด้อพี่น้องนะคะ สวัสดีจ้า